ไป นะครับเทบึ้มแล้วครับไปเอาอีกยักผืนสองผืน เมื่อวานได้แบกนะครับที่ผมท้ายเบิ้งมื้อนี้ไม่ได้แบกแล้วนะครับ นั่นแหละมันได้เทแบกว่าหันนั่นแหละ
เอาเข่งไปทำร่างไก่หมดแล้ว
ครับเอาเข่งขึ้นรถครับโคราชครับ แข็งแรงนะครับเสริมเด็กให้มืออื่นเป็นต้นไปก็จะได้บ่ได้แบกแล้วนะครับ
จับนี่ไป
มืออื่นเข่งมืออื่นเข่งนี่ที่เราไปห้องหางไก่ทันทีนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวห้องหางไก่แท้ เบิ่งเออ นี่ครับพอดีมาเบิ่งเพิ่นนั่น นี่แบกมันพร้อมนะครับขึ้นรถทวนๆนี่พุ่น สวัสดีครับวันนี้ก็มาติดตั้งเครื่องยกมันนะครับอยู่อำเภอมัญจาคีรีนะครับจังหวัดขอนแก่นนะพี่น้องนี่ครับมาฮอดประมาณ สี่โมงครึ่งเตนะครับ เข้าเจ้ากำลังอั่นแบกมันทวนๆได้พาไปเบิ่งใกล้ๆนะครับเพิ่น เพิ่นว่าแบกมันบ่ไหวเพิ่นเพิ่นก็เลยนี่ครับสั่งเครื่องยกมันอันนี้ประสงค์มานะครับอันนี้อันนี้ติดติดนี่เสียก็จะไปกุมภาวะปีต่อนะครับ อันนี้เพิ่นมาติด แอล สี่สิบ นะคุณครับจอดนะครับเพิ่นเอาไว้ไถนะครับอันนี้คือทั้งไถทั้งยกนะพี่น้องนี่ครับตอนนี้เพิ่นนะครับเพิ่นกำลังแบกอยู่เพิ่นนะ นี่นะครับเดี๋ยวมื้ออื่นสิยกให้เบิ่งนะครับแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นได้ติดตั้งดอก มื้ออื่นก็สิมายกให้เบิ่งพร้อม นี่นะครับ หัวมันรู้สึกว่าสิเป็นหัวมันเดือนสี่นะครับนี่ มาฮอดยามแลงแต่ว่าเพิ่นได้ติดตั้งดอกครับ ผู้น่ะเพิ่นแบกอยู่เพิ่น น่ะผู้หญิงก็เจ็บนะครับผู้ชายก็แบกนะครับเป็นตะมวนคือหยังนี่เหี่ยวมาไหมเหี่ยว มาแบกซอยเพิ่นแนว โว้ยเนาะมาถึงแล้วก็ต้องเฮ็ดซอยเพิ่นด้วย นี่ครับแบกใกล้เต็มรถหกล้อแล้ว นี่ครับ อยู่โคราชครับใหญ่ พุ่นนะครับ ผู้ผู้หักก็หักนะครับผู้แบกก็ล้อแบกนะครับพุ่นนะ หกล้อนะครับใส่หกล้อ
เอาล่ะแบกโซ่เลย
แบกโซ่ไปเลยเนี่ยจวดจ้าดรถ นี่แหละครับพี่น้อง ตะกี้กับจังซี่แหละครับ นี่เราขึ้นสะพานจังซี่บัดนี้ฝนตกซุ่มๆยักน้อยโอ้ยบักจมตีนพุ่นแล้วครับ เมียนี่ดีครับถ้าเป็นฝนอันนี้มันยังแห้งมันยังไคแน่เด้ เจอช่วงฝนที่มันแย่ นี่นี่ครับเจ็บจังซี่ละ เขาต้องมาเมื่อยหลายๆรอบเนี่ยบ่แม่นเด้ครับนี่เห็นบ่ผู้แบกเพิ่นบ่เมื่อยแล้วเพิ่นย่างกันซื่อเนาะเห็นบ่ <laughs> นี่ครับตายจ๋าๆให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ แต่ว่ามื้ออื่นเป็นต้นไปก็สิได้บ่ได้แบกแล้วนะครับ
จับนี่ไป
มื้ออื่นเข่งมื้ออื่นเข่งนี่ที่เราไปห้องหางไก่ทันทีนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวห้องหางไก่แท้ เออไปห้องหางไก่พอได้เลี้ยงไก่หลายอ่ะ
เอาเจ้าเป็นยังไงเจ้าไล่สดเถอะเนี่ย
ครับเฮาก็เบิ่งเอาหั่นล่ะเบิ่ง นี่ครับพอดีมาเบิ่งเพิ่นนั่น นี่แบกมันพร้อมนะครับขึ้นรถทวนๆนี่พุ่น มื้ออื่นก็สิมาโยกให้เบิ่งพร้อมนะครับ
ให้เจ้าข่อยออกโทรศัพท์ครับ
นะครับพี่น้องเดี๋ยวมืออื่นนะครับ ที่พาพี่น้องเขาไปติดตั้งเสร็จแล้วก็ที่พามายกให้เบิ้งพร้อมนะครับพอดีเพิ่นก็ถอนมันนะพี่น้องเด้อ นะครับเดี๋ยวเขาจะมาเบิ้งมืออื่นนะพี่น้องเด้อ
พันชั่วโมงแหละรถ
นี่ครับหลังจากเมื่อวานนะครับพาพี่น้องเขาไปเบิ้งเพิ่นแบกมันนะครับมื้อนี้ก็มาติดตั้งยามเช้านะครับนี่ นี่ครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับติดสองระบบใส่ใบใบดันก็ได้นะครับ ใช้ใบดันก็ได้นะครับเป็นกระบอกไม้นะครับอันนี้เพิ่นมีหอดหางหนูนะครับพี่น้องเบิ้ง
โอ้ไถร่องไม้ครับ
เจ้จักแล้ววันหางหนูเนาะ
ไถร่อง ไถร่องยูคาครับ
นี่ครับ โอ้นึกว่าหางหนู
บอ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 
โอ้ยพอได้ขวาหนูเนี่ยป่ะนี่ครับ
เอาเมื่อคืน ผม
เมื่อคืนก็นอนแถวๆมันจานี่แหละนะ
ให้พี่น้องมา
ครับ
มา
ครับมาสามพนอนะครับสาม
เถียงนา
แล้วก็มื้อนี้นะครับ พอดีมาพอสวนเกษตรที่พา อัดคลิปวิดีโอครับ เป็นสวนเกษตรบักใหญ่นะครับพี่น้องเป็นฟาร์มหนูพร้อมนะครับอยู่นี่นะครับเนี่ยบริเวณข้างๆเป็นฟาร์มหนูนะครับเดี๋ยวผมจะเฮ็ดอีกอีกหนึ่งคลิปนะครับเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ เป็นสวนเกษตรเป็นป่าผักวงผักหวานนะพี่น้องนี่ครับแล้วก็มาติดเครื่องยกมันพร้อมนะครับเด้อนี่ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับทีมงานกำลังขันน็อตนะครับ เดี๋ยวเขาทำว่าเบิ่งตั้งไปประมาณ ชั่วโมงหนึ่งอยู่นะครับก็แล้วอยู่ครับพี่น้องแล้วอย่างเร็วนะครับมัน ครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ คือแต่ว่าว่าหันมี ช่วงที่ว่ามันไฟไฟมัน ติดติดดับดับนะครับพี่น้องก็เลยซาลงมาหนึ่งปกติก็จักสองชั่วโมงน้อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็น control ใหม่นะครับอันนี้เป็นเพิ่นเพิ่นเพิ่นติดแบบสองระบบนะครับ คือใส่ใบดันก็ได้นะครับยกมันก็ได้แต่งทางไปก็ได้นะครับนี่ เป็นกระบอกไม้นะครับเป็นกระบอกของฟอร์ดนะพี่น้องเด้อนี่ครับ นะครับ ทางเพิ่นกำลัง ไล่ เชื่อมงานอยู่นะครับ นี่ครับ เป็น แอล สี่ศูนย์ นะครับสองระบบใช้ใบดันก็ได้ยกก็ได้นะครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเขายกเบิ้งพร้อมเดี๋ยวสิดันในเบิ้งพร้อมนะพูดพุ่น อยู่ข้างแปลงเกษตรเพิ่นนะครับเดี๋ยวสิดันในเบิ้งพร้อมนะครับ เดี๋ยวทีมช่างเพิ่นเฮ็ดงานไปก่อนนะครับกระบอกติดเลยต่อ เรากระบอกมาติดเลย ไปยกกระบอกใหม่บ่ต้องพ่นสีแล้วกระบอกใหม่ๆเลยมาเลยให้พี่น้องเขาเบิ่งเลย กระบอกฟอร์ดของแท้นะครับ ขันน็อตไป ใส่ได้อยู่ตัวน็อต หวังว่า <laughs> เชื่อมก่อนก็ได้ กระบอกฟอร์ดมาแล้วนะครับพุ่น ของใหม่ของใหม่ นะครับ ช่างต่อกำลังเอามานะครับ ขันน็อตออกก่อนเด้อ อันนี้เป็นกระบอกใหม่นะครับ แต่เราไม่พ่นสีนะครับ บ่พ่นสีให้นะครับเพราะว่าย่าน สีมันหลอกนะครับ เอาแบบให้เห็นเป็นกระบอกไม้ไปเลยนะครับพี่น้องหรือว่าผู้ใดอยากให้พ่นสีก็ได้นะครับบ่เป็นหยังแต่ว่านี่ครับแกะกล่องเลยครับกระบอกฟอร์ดนะครับ ลูกค้าเพิ่นเอาแบบเพิ่นต้องการแต่งทางไปพร้อม ยกกับได้พร้อมไถก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ จะเอาไปเฮ็ดหยังก็แล้วแต่เฮ็ดแม่น
ยกเว้นทางแบกวะดิ
แล้วแต่ลูกค้าจะเอาไปเฮ็ดงานล่ะบัดนี้เฮ็ดให้เรา คือว่าหมุนทางนี้บ่าว มันแน่นเด้ นะครับเดี๋ยวให้ช่างเพิ่น ติดกระบอกก่อนนะครับพี่น้อง ครับหลังจากติดมาประมาณสองชั่วโมงกว่าได้พี่น้องอันนี้ก็เสร็จสับเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็กำลังติดติด ครับ เบอร์โทรนะครับสติ๊กเกอร์นะครับพี่น้องเด้อ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า สอง สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์นะครับโทรมาติดต่อได้ครับถ้าผู้ใดอยากสำบายโทรมาเลยครับถ้าผู้อยากแบกอีกต่อไปนะครับ คืออย่างเพิ่นแบกเมื่อวานแหละพี่น้อง อันนี้เพิ่นนี่ได้เสาแบกได้บัดนี้นี่แล้วก็สิพาพี่น้องเขาไปยกเบิ่งยุคแปลงอันมันเพิ่นแปลงเมื่อวานนะครับยกใส่รถหกล้อนะครับ ว่ามันได้ยกไหนซ้ำไหน มือสั่นเด้โอ้ยลูกน้องมือสั่นว่ะ เซ็งเลยว่ะ นี่ครับผ้าเขียวกับมีนะครับ อันที่แรกกันว่าจะไปอุดรแหละพี่น้องแต่ว่า มันลืมนะครับ ลืมว่าเขาเจ้าสั่ง <laughs> กับว่าเป็นหยังครับเด้อสั่งส่งไปให้กันก็ได้ นะครับ ไปขึ้นรถไหมพระเอกไหม ไป โอ้ไปขึ้นรถขับรถโชว์ตัว นะครับ เบอร์โทรนะครับ เอาดีๆเอาดีๆ ออกมาข้างนอกหน่อย ยกผันดันผันดันโชว์ผันดันก่อนเออผันดันยังใส่ได้ แจ๋ว ไป บังหนาบ่บังหนาบ่ บังหนาบ่ รัศมีบังหนาบ่บ่แจ๋วเลย นะครับ control ใหม่นะครับ กระบอกใหม่ของฟอร์ดบักใหญ่นะครับยกได้ทีละสองผืนสามผืนนะครับ แล้วก็ไถไปพร้อมนะครับพี่น้องไปไปอีกไปอีก พูดนะไปเบิ้งมันเป็นเกียร์ slow เด่นเป็นบ่ ไปดันดินให้พี่น้องเขาเบิ้งน้ำจังหน่อย ไปทางพี่ทางพี่ เออ ดันดินดันดินจักบาท ยกขึ้นเบิ้งเออ พอละพอแล้ว มันสูงโพด ไปยกครั้งยังเนี่ยแถะพอแล้ว ยกพอประมาณ ยกเบิ้งดู ยกพอประมาณเบิ้งดูมันสูงทำไหน พอพอพอต้องยกสุดเอาซ้ำนี่ละ มันสูงกว่ารถสิบล้อแล้วเนี่ย เดี๋ยวสิไปยกยูโรโลของร้อยพี่น้องเขาเบิ้งนะครับใส่ใบดันไปดันดินให้พี่น้องเขาเบิ้งดู ถอยก่อนถอยก่อนเสาไฟวะ ดันดินนะครับเดี๋ยวดันดินให้พี่น้องเขาเบิ้ง เอาผ่านลงให้นัง <laughs> ลงติไป ดันดินอ่ะดันดินก็ได้นะครับแต่งทางไปพร้อมนะครับ เนี่ยครับ ดันดันดินระหว่างที่เขาโยกนะครับทางบ่ดีนะครับเขาก็ดันนะครับ ไปไปที่นี่ไปแปลงพุ่นไปที่นี่ไป ไปพี่น้องไปที่เขาไปเบิ่งกันนะครับตอนไปยกมันนะพี่น้องยัดใส่ลูกหกล้อนะครับครับหลังจากที่ว่าเขา ติดตั้งนะครับเทสไปประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะครับปัจจุบันนี้ก็ เดี๋ยวก็สิมาทดลองให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับตอนนี้หน้าเรากำลังเก็บหัวมันนะครับ อยู่นะครับพี่น้อง เป็นหัวมันหรือหัวกระชายผู้พี่น้องมาเบิ่งเอาใกล้ๆนะครับ
หัวมันหัวมันครับหัวมัน
<laughs> หัวมันนะครับ
ครับครับหัวมัน
อืม คิง มันเป็นมันเดือนสี่เลยพี่น้องมันก็บ่ปานใดหรอกแต่ว่ามันก็ได้พอได้คือเก่านะครับราคามันอยู่เท่าไหร่ครับเดี๋ยวนี้นะ สองบาทยี่สิบนะครับ โอเคอยู่นะครับนี่ครับ เพิ่นสร้างผ้ามายี่สิบผืนนะครับที่แรกก็คิดว่าเพิ่นบ่ได้สร้างละ <laughs> บัดทีนี้เอากองใหญ่ๆเลยเด้อนะ ให้มันเต็มผ้ากะว่ามันเต็มผ้าเอาละ เพราะว่ามันหนาแรงมันบ่ค่อยมีขี้ดินบัดนี้มันสิเบาบัดใดเขาก็บ่ได้เอาดินไปขายน้ำนะ <laughs> เออ <laughs> นี่ครับทีมงานเรามาทดสอบนะครับอยู่แปลงมันเลยนะครับพี่น้อง ช่างก็เฮ็ดมันด้วยกันนะครับช่างเฮ็ดมันอยู่ประมาณสี่สิบห้าสิบไร่กันนะครับ มีมันด้วยกันนะพี่น้องเฮ็ดเกษตรศาสตร์นะครับ บ่แม่นว่าแต่เฮ็ดแต่เครื่องยกมันนะครับมันก็เฮ็ดด้วยกันนะครับคือพี่น้องเฮานี่แหละนา นาเอามันขึ้นรถก็เฮ็ดคือกันนะครับเจ็บก็ยังกันนี่แหละฟันคือกันนี่แหละ นะครับดันได้พร้อมนะครับ ดันได้พร้อมนะครับเกี่ยวเลยหน้ามาที่นี่ ของไปเลยเอาสองผืนเลยเด้อ นะครับมันอันนี้มันหน่อยนะต่อเอาสองผืน เอาอันยกสองผืน เอาวางลงวางลงเอออันนั้นยกยกหูฟังนี่ขึ้นบ่ยกยกฝาฟังฟังแรกขึ้นเออละเออ เออยกยกมาข้างหลังวางลงอีกเออนะครับ สอดข้างหลัง เอาลอดใต้เอาลอดใต้ วิธีการคล้องนะครับต้องสอนวิธีการคล้องสองผืนนะครับ บัดนี้เหี้ยวก็ยกขึ้น นะครับยก เพราะอันเบานะครับ อันแบบนี้มันได้ฮอดสามผืนแหละพี่น้อง แต่ว่า เอาไปก้อนก็ได้เพราะว่า ปกติได้สามผืนมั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 นหัวบ่ใหญ่นะครับ เอาไปปล่อยเบิ่ง เห็ดกองใหญ่ๆแล้วบัดที่นี่ ถ้าประทัดได้คล้องกันค่อยๆแล่นมา ครับมาส่งเครื่องยกมันนะครับ ไปเอกไปเอก ไป นะครับเทบึ้มแล้วครับไปเอาอีกจักผืนสองผืน เมื่อวานได้แบกนะครับที่ผมท้ายเบิ้งมื้อนี้ไม่ได้แบกแล้วนะครับ นั่นละมันได้เทแบกว่าหันนั่นละ
เอาเข่งไปทำรางไก่หมดแล้ว
ครับเอาเข่งขึ้นรถกลับโคราชครับ แข็งแรงนะครับเสริมเด็กให้บักหลายนะครับ ไปยกอีกไปยกให้บ้างอีกจักเที่ยว เห็ดกองใหญ่ๆก้อนนี่ มันเบานะญาติมันเบา
นี่นี่ดูนี่ดิ
ยกโป้ยกโป้แถมก้อยเห็นไหม ดันดินให้เพิ่ม ปล่อยเลย มันเบา ครับมันเบามันเบา ดึงมาอีกได้ไหมล่ะ ดึงสาย เออ มันเบาพอแล้ว นะครับได้ไปวัดรถให้เบิ้งนะครับรถหกแรกล้อล้อคันนี้ก็สูงเติบนะครับ พอ นะครับ ก็ฝากไว้สักนี้นะพี่น้องผู้ใดอยากได้ก็โทรมาครับศูนย์เก้าแปดหนึ่งห้าสองสามศูนย์สี่เป็นไงไง แจ๋ววะ แจ๋วได้จักโบกแล้ว
ยังไม่ได้เลย
บ่ทันได้เด้บ่ทันได้เด้
ไม่แวะเดินมาฝากไง
อยู่หลังรถเด้บ่เอามาแก่
เอามาสิ
<laughs> นะครับ อันนี้คือแจ๋วแล้วนะครับบ่ต้องแบกอีกต่อไปแล้วนะครับ
แล้วทำรังไก่แล้ว
ครับทำรังไก่แล้ว <laughs> โอ้เขาทาเขาทานะครับ บัดที่นี้ผมก็สิไปนะครับอุดรธานีต่อนะครับพี่น้อง อุดรกับระบบเดียวกันนะครับสองระบบเพื่อกันนะครับ